เรื่องเล่าขานในระหว่างสงคราม ซึ่งทหารฝั่งตรงข้ามมันก็จะเล่าว่าทหารไทยเนี่ย เป็นทหารผี พอรู้มีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีคนตายเพราะสงคราม ท่านพระอาจารย์หนูเนี่ยเป็นคนที่อัญเชิญดวงวิญญาณพวกนี้ ผ่านสื่อคือสื่อก็คือ อัฐิของเขาเชิญดวงวิญญาณพวกนี้ ให้ฟังพระธรรมและรับศีลห้าและอธิษฐานจากดวงวิญญาณสัมภเวสีให้มาเป็นเทวดาที่มาสถิตอยู่ในองค์พระ แล้วเราก็ หยิบพระขึ้นมาเลยอธิษฐานว่า ถ้าพระผงกระดูกผีองค์นี้ มีความศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น ภายใน7วันนี้เราจะไม่ห้อยพระอื่นเลยไม่ถึง3วันแล้วแค่2วันก็เจอปาฏิหาริย์เลย กันคุณไสยก็ได้เพราะอันนี้เขามีผีป้องกันผีให้อยู่แล้วนึกออกไหม เป็นเตือนภัยก็ได้ใครจะมาทำร้ายเราจะเห็นเราหลายคนมาอยู่ด้วยกันหลายคนก็จะไม่กล้าทำหรือจะเห็นเราเป็นคนอื่น ถ้าเราค้าขายเราก็บอกเขาท่องคาถาให้เรียกลูกค้าได้เขาเรียกว่าอิทธิคุณของพระผงกระดูกผีวัดโพที่อ้างอิงตามเอกสารใบนี้นะที่ได้มา เราต้องบอกก่อนว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่า อย่ามีดราม่านะจ๊ะสิ่งที่วางอยู่ตรงนี้เป็นเพียงแค่ของเล่น ที่เอาไว้ระลึกเท่านั้น อันนี้คือเป็นคำพูดของพระอริยเจ้านะครับว่าเป็นของเล่นเท่านั้นอย่าใช้เงินของตัวเองที่มีอยู่เพียงน้อยนิด เพื่อไปซื้อความเป็นมงคล จงทำตัวคุณให้เป็นมงคล
เรื่องเล่าของพระผงกระดูกผี พระเครื่องในตำนาน กับพุทธคุณที่ถูกเล่าขานในยุคสมัยที่มีสงคราม ทหารไทยพกไปออกรบ จนฝ่ายตรงข้ามเรียกเราว่าทหารไทยเป็นทหารผี